สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับเจ้า L4018 ครับ จากคูโบต้าเจริญชัยครับ มาแนะนำนะครับ แล้วก็สาธิตนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้นครับ ของรถไถ เพราะว่าซื้อมาก็เลยบ่ทันทดลองเลยครับ มื้อนี้เจ้าตัวเล็กครับ มาลองลากไถครับ เป็นครั้งแรกครับผม แนะนำโดยเจ้าหน้าที่นะครับ ผู้เชี่ยวชาญชำนาญการนะครับ จากคูโบต้าเจริญชัยนะครับ มื้อนี้เพิ่นมาสอนไถนาครับผม แล้วก็การใช้งานอุปกรณ์ของรถคูโบต้านะครับ ที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ไถฮุดครับ กะไว้ว่าจะปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าให้งัว นี่อ้ายเพิ่นก็หักรถครับ ง่าไม้เพิ่นก็หักออกครับ อ้ายเพิ่นฮักรถแฮง ครับ ไถเก็บขอบคันนาครับ ไม้ถอดด้ามครับ กับ 5 ชั่วโมงแรกครับ ไปปั้นดินมา 3 ชั่วโมงครับ แล้วก็ดันนิดหน่อยครับ อยู่สวน ลองใบมีดหน้าครับ ดันนิดหน่อยอยู่สวน ดันเลนครับ สวนปาล์มนะครับ แดดก็ฮ้อนแน่ครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็กำลังเย็นสบายดีครับ อีสานบ้านเฮา ฝนตกมาสองมื้อครับ เห็ดกำลังออกครับ ตอนนี้ในป่าบ่ต้องย้านผีครับ ย้านแต่คนครับ ตอนนี้เพิ่นมาเก็บเห็ดกันครับ วิธีการครับ ไถฮุดไถดานะครับ ซ้อนคัน เก็บขอบคันแทครับ เจ้าตัวเล็ก L4018 มันสูงครับ ใส่ใบมีดครับ พื้นที่สูงครับ นิดนึงก็ดันเก็บครับ ดันเก็บ ไถกบครับ กลับขึ้น ซื้อมื้อวันที่ 1 ครับ มื้อเลขออก 24 ครับ 567 ครับ ซื้อมื้อนั่นล่ะ ยังบ่ทันเคยไถครับ หางไถเพิ่งแตะดินเป็นครั้งแรกครับ ผาน 5 ครับ ผาน 5 ใบ 22 นิ้ว สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ อาร์ตวิถีไทบ้านครับ มื้อนี้เอาเจ้าตัวเล็กครับ L4018 ครับ มากับน้องเฟิร์สซิ่ง เฟิร์สรถไถซิ่ง โคยเฉียดครับ มาหมู่บ้านนี้ครับ มาเจ้าหน้าที่นะครับ จากคูโบต้ามาสอนให้ไถนาครับ สอนวิธีไถนา สอนวิธีการใช้อุปกรณ์นะครับ ผานไถครับ การไถ ตั้งแต่การปรับตั้ง การไถ การถอดครับ การปรับตั้ง จนถึงวิธีการไถครับ หมู่บ้านนี่เพิ่นก็พาไถนะครับ บอกเทคนิคเคล็ดลับวิธีการครับ ผมก็ไถครับ นี่ครับ ผลงานของเจ้าตัวเล็กครับ L4018 ครับ จบไปครับ ไกลกว่าหมู่บ้านนี่ หมู่บ้านพอดีมีธุระนะครับ ก็เลยไถได้ไฮ่เดียวนะครับ นี่ก็น้ำก็บ่ทันมีนะครับ แต่ว่าฝนตกแฮงอยู่เมื่อคืนนี่นะครับ นี่ก็ฮ่มสวนยางครับ น้ำก็แห้งครับ เดี๋ยวมื้อนี้เอาต่อครับ เอาต่อให้จบนะครับ บ่แม่นเอาต่อแนวกินเด้ ไถต่อนะครับ ไถต่อจากหมู่บ้านนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผลงานของผมเองครับ มื้อนี้ใส่คนเดียวเลย เบิ่งคลิปยูทูบเอาครับ <laughs> ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผลงานเจ้าตะเล็กครับ ตามสูตรครับ ตามสูตรในยูทูบครับ แบ่งนาเป็นสองแปลงครับ นาไฮ่หนึ่งเนี่ยแบ่งเป็นสองแปลงครับ เพราะว่ามันมีจุดเว้าจุดโค้งครับ คูหลุมแน่นะครับ สวนยางแน่นะครับ ต้นไม้ตอไม้นะครับ แบ่งเป็นสองแปลงครับ เนียนกริบครับ เบิ่งครับ นี่ครับ เปิดซิ่งครับ โอ้ ย้อนแสงครับ จบครับ แล่นพามาครับ แล่นมาถ่ายคลิปครับ แล่นมาถ่ายคลิปครับ ทิ้งร่องรอยไว้นิดๆ ครับ กับเจ้าตัวเล็ก L4018 นะครับ นี่เห็นตัวผมนะครับ นี่ในกระจกนะครับ ย้อนแสงนิดๆ นะครับ เหลืออีกหนึ่ง สอง เหลือนาอีกสองไฮ่นะครับ ปกติเอาลอตเตอรี่มาปั่นนะครับ ปั่นแล้วก็สิหว่านข้าวครับ ปั่นแล้วก็สิหว่านข้าวแหน่จักหน่อย เสร็จแล้วครับ เจ้าตัวเล็กกับผลงานครับ เกือบ 2 ไร่ครับ ไฮ่เดียวนี่ครับ พื้นที่เกือบ 2 ไร่ครับ ไร่กว่าๆ ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผลงานการไถนะครับ แบ่งนาเป็นสองล็อกครับ นี่งัว งัวครับ กำลังท้องครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ อาร์ตวิถีไทบ้านครับ กับเจ้าตัวเล็ก L4018 ครับ นี่แม่มาเบิ่ง มาเบิ่งงัวครับ กับน้องเฟิร์ส น้องเฟิร์สรถไถซิ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปฟันต้นม่วงหิมพานต์ครับ เบิ่งอาการแล้วมันน่าจะกรีดรถอยู่ นี่ครับ งัวเขาก็ออกคอกครับ ฝนตกหลาย เพิ่นเริ่มไถกันแล้ว เมื่อคืนก็ฝนตกแฮงครับ เมื่อคืนนี่ เห็ดออกครับ นาสามเหลี่ยมครับ ไฮ่นี่ อีสานบ้านเฮาครับ ป่ายางครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อย ตอนนี้ราคา 17 บาทแล้วครับ ยางก้นถ้วย อีกหน่อยก็ลงเข้าป่าครับ กรีดยางนะครับ นะครับ ฮ่มม่วงหิมพานต์น่าจะเอาไว้อยู่บ่ครับ ต้นมันนี่ หรือเอาออกโลดครับนี่ ผมว่าเอาไว้ดีกว่าครับ เอาแต่ง่ามันออกครับ เดี๋ยวสิถืกอีพ่อฮ้ายครับ นี่มีทางขึ้นเข้าไปในป่านะครับ เดี๋ยวไปลงอีกไฮ่หนึ่งอยู่ฝั่งทางพุ้นครับ เอาปลามาปล่อยครับ เดี๋ยวฝนตกชุบๆ ก่อนนะครับ นะครับ บรรยากาศผู้ใดคิดฮอดไฮ่ฮอดนาฮอดเฮือนฮอดพ่อฮอดแม่นะครับ เฮ็ดงานกรุงเทพฯกรุงไทยก็ดีอยู่ดอกครับ เก็บเอาครับเงิน 5 บาท 10 บาท อย่าใช้เล่นนะครับ เฮ็ดงานกรุงเทพฯอย่าประมาทครับ กลับมาอยู่บ้านรายได้บ่แน่นอนครับ บางมื้อก็แทบจะบ่มีเลย แต่ว่ารายจ่ายค่อนข้างแน่นอนครับ ต้องกินต้องใช้ 5 บาท 10 บาท ประหยัดได้ก็ประหยัดครับ นะครับ ผมก็เฮ็ดงานโรงงานมา 12 ปีครับ เรียนจบไป เฮ็ดงานโรงงานมา 12 ปี แม่ให้สตางค์ไป 2,000 ครับ ติดกระเป๋าสมัยนั้นนะครับ ทองบาทละ 16,000 17,000 นะครับ ก็ไปกับเมีย เมียมีสตางค์อยู่เกือบ 3,000 ครับ ผมมีสตางค์อยู่ 2,000 บาทนะครับ ไปก็เบิ่งโทรทัศน์เครื่องละ 300 ครับ เอาเสื้อผ้าใส่กะลังกล่องขนมครับ ประหยัดอยู่ประหยัดใช้มาจน โอ้ หลายปีครับ ก็ฝากหมู่เฮาครับ สาวโรงงานแหน่ หรือว่าคนเฮ็ดการเฮ็ดงานแหน่ 5 บาท 10 บาท ประหยัดเอาเด้อครับ ประหยัดเอา อนาคตข้างหน้า ถ้ามีลูกมีเต้าอยากได้นั่นได้นี่นะครับ อยากได้งัว อยากได้เฮือนบ่ อยากได้จักรยาน อยากได้มอไซค์นะครับ อยากได้รถนั่นรถนี่ ก็สิเอาเงินเก็บเงินกำม่วนนี่แหละครับ มาไว้เป็นทุนเป็นฮอนนะครับ ซื้อสิ่งที่เฮาต้องการนะครับ โอ้ ท่งบ้านหนองเสื่อมครับ กว้างใหญ่ไพศาล ท่งบ้านหนองเสื่อมครับ มีกกยางใหญ่ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปรีวิวสวนหญ้านะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่างัวสามตัวหญ้าปลูกหลายเลยครับ ปลูกเกือบไร่ เนเปีย บ่พอกินครับ ตกหน้าแล้งมาก็ โอ้ ถ้าบ่มีฟางอัดก้อนก็เมื่อยอยู่กันครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฟันกกไม้ก่อน ทดสอบครับ มีดเหล็กแหนบครับ ชุบแข็งอบคืนไฟสองรอบครับ โอ้ ของเขาดีจริงครับ ทดสอบแล้วครับ ตอยูคาครับ ไม้ไผ่แห้งแล้วก็มื้อนี้ใส่กับต้นม่วงหิมพานต์ครับ เดี๋ยวเอารถไถแล่นมานี่ มันสิถืกรถก็ห่านมันออกครับ มดแดงก็กัดเป็นระยะระยะครับ แน่นอนอีหลี โจมตีอย่างต่อเนื่องครับ มดแดง โอ้ย เมื่อย เดี๋ยวมาเอาอีกสักงาหนึ่ง เมื่อยหลาย ของเขาดีจริงครับ เหล็กแข็ง ไว้ใจได้ครับ เข้าป่า ฟันไม้ ฟันหยังเล็กๆน้อยๆ กีดขวางทาง ป้องกันตัว บ่ผิดหวังครับ ด้ามจับ กระชับมือนะครับ โอ้ ค่อนข้างกระชับมือเลยครับ